สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับบาง Eik Kingfisher ตกไม่เก่งแต่ตกทุกอย่างนะครับ แน่นอนนะครับเห็นเรือแบบนี้นะครับ จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจากระยองนะครับ วันนี้เรามีนัดกับไต่ต้นเรือชมพูนะครับ จะออกไปหาอินทรีกันนะครับ กับเจ้าเหยื่อวิงแมนนะครับผมครับวันนี้เราก็มากับ น้องเบียร์นะครับ แล้วก็พี่เคนนะครับ แล้วก็น้องไบนะครับ แล้วก็น้องมีรอสนะครับ ขาดไม่ได้เลยสำหรับน้องมีรอสนะครับ นี่นะครับเป็นเจ้าของทริปนะครับสำหรับทุกทริปเลยนะครับไปเดินทางกันนะครับสลัวสลัวฟ้าสวยมากทุกคน โอ้โหแบบเฟี้ยวจัดเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น กำไรนะครับสำหรับคนตกปลานะครับ ก็ได้เห็นธรรมชาติเช้าๆแบบนี้นะครับ ได้เห็นมุมมองที่บางคนอาจจะไม่ได้เคยเห็นนะครับผมทุกคน ไปเจอกัน อุ้ย
โดนแล้วโดนแล้ว
โดน ไม่ค่อยมีแรงอ่ะ โอ้โห สารรูป อุ้ยเชื้อลอยดีด้วย ว่าแล้ว โดอีกแล้ว อุ้ยดอฝรั่งนี่ปลาดอฝรั่งนะทุกคน เบอร์เลยคนพี่เคนโดนแล้วทุกคน พี่เคนโดนแล้ว
เรียบ
เรียบร้อยพี่ร้อนระวัง ฮิฮิ
โตแล้วโตแล้ว
เฮ้ยโดนเว้ยเบียร์โดนเด้อเบียร์โดนทุกคน สีตัวแรกเลยป่ะครับเนี่ย
ตัวแรกในชีวิตครับ
นี่ เด็ดเด้อ อุ้ยโดน โดนอุ้ยโดนนี่อินซี ซี อินซี อินซีทุกคน อินซีกับวิงแมนทุกคน เกี่ยวดิ เรียบร้อยยูฮู โอ้ยปลาอินทรีจานไหวดูหน่อย สีเปียก เว้ย วิงแมนฮ่าฮ่ายู โดนจานไหวโดนอีกแล้วทุกคนอุ้ย เหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไรครับ
วิงแมนครับ
นี่วิงแมนโดย Kingfisher นะครับ
แค่แล้วมั้งไหมใช่ครับ
สายแคสนะครับต้องมีไว้นะฮะเจ้านี้นะฮะ เผลอไม่ได้ จุกกูจุกกู จุกกูจุกกู เหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไรครับ โอ้ย เละเละ ไหนมีล้อดูอินซีหนูหน่อยดิ ดูอินซีหนูหน่อย โอ้โหอินซีมีล้ออีกแล้วทุกคน
อัดซะใหญ่เลย
อัดซะใหญ่เลยก็แรงดีเหมือนกันนะ ก็นะครับอีก2รอยเรียบร้อยนะครับหลังจากของพี่เคนขาดไปนะครับ ตามคาดเป๊ะๆนะครับ เรียบร้อยฝูงแตก อันนี้คือเรียกกรณีแบบคุมฝูงไม่อยู่นะครับเพราะว่าถ้าขาดหรือว่าหลุดเนี่ยเรียบร้อยนะครับปลาฝูงมันไม่ได้แบบใหญ่มากนะครับ วิ่งนะครับก็เดี๋ยวลองดูอีกสัก2รอยถ้ามันไม่มีกินก็ย้ายกองนะครับในได้มาละ5ตัวก็โอเคที่เหลือก็เก็บปลาดอกันไปก่อน
เฮ้ย เก๋า
เฮ้ยมีรถโดนเก๋าพี่เคนโดนอินซีทุกคน โอเค อิซาซิเมะเรียบร้อย
ถึงว่าทำไมปลามันไม่ยอมกินเนาะตัวเล็กอะ
โอ้ย
ตะขอตะขอ
จานเคน ของน้าเบียร์ขาดไปแล้ว อย่าปล่อยเด้อสูอย่าปล่อยเด้อบอเสียได้ปลาเด้อเสียได้ฝูง เสียดายฝูงเด้อสู อยู่เดี๋ยวจัดการ เดี๋ยวจะจิ้มให้ โอ้ย บักเบียร์สายขาดอีกแล้วเด้อ ต่อช็อคไม่แน่นนะ โอ้ยเคนแม่งฮอตจัด
อุ้ยขาวชั่วมาเลย
แฮตทริกแล้ว
อุ้ย
เรียบร้อยยูฮู
เคย
โอ้โหเหยื่อคิง
วิงแมนอีกสีหนึ่ง
วิงแมนอีกสีหนึ่งครับวิงแมนสีใหม่นะทุกคนกำลังจะออกตลาดแล้วเร็วๆนี้นะครับ ชิปแล้ว งานใหญ่แล้ว มีล้อโดนงานใหญ่แล้วดูดิเวียงเกยเปล่า
มาแล้วโอ้ตัวใหญ่
อุ้ย เกยป่ะ นี่ซาลาเปาทุกคน นี่ซาลาเปามาแล้ว
ซาลาเปาน้อย
โอ้ยอย่าหลุดนะลูก ไม่เสียดายปลาลูก เสียดายปู โอ้โหวิงแมนครับผมวิงแมนคิงครับ วิงแมนคิงครับผม นี่ก็ขึ้นบนสูง เบียร์มา
อุ้ยใหญ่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 
มันเกี่ยวเองนะ
เกี่ยวเองเลยเกี่ยวเองเลย
เกี่ยวเอง
ใหญ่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 
ตกเองเกี่ยวเองนักเลงพอกับวิงแมน วิงแมนคิงครับผม
ไอตัวเดิมเลย
สุดยอดทุกคน เหยื่อมันดีอะครับทะเลระยองเดือดครับผม
ป๋าถึงได้ตัวเดิม
บอกเลย ก็5 โมงแล้วนะครับทุกคนก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่หมายสุดท้ายนะครับลมเริ่มอะไรก็ดีสุดๆเลยครับผมมาดูผลงานกันนะครับสำหรับเหยื่อวิงแมนในวันนี้นะครับอาจารย์บ่ายกี่ตัว
2
ทะเบียนกี่ตัวครับ
แต้มหนึ่งหลุดหนึ่ง
ว้า ตายแล้วนะครับ ผม2ตัวนะครับพี่เคน3นะพี่เคนเยอะสุดนะครับวันนี้นะครับ มีร้อยกี่ตัว ว้าวมีร้อยตกปลาเล็กนะครับมาพามาดูปลากันทุกคน ถือว่าเยอะสุดเลยนะครับใน ตั้งแต่มีเรือมาเลยแล้วกันนี่นะครับโอ้โห อินทรีไซส์สวยๆนะครับทั้งหมดกี่ตัวอาจารย์ไป8ตัว นะครับทั้งหมด8ตัวนะครับ2 2 4 8ตัวนะครับถือว่าได้เยอะเยอะมากนะสำหรับเราถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าขับเรือเองด้วยนะครับผมแล้วก็เลือกหมายเองอะไรเองนะครับเราก็ไม่ได้ออกไปแบบไกลมากขนาดนั้นนะครับผมก็ถือว่าโอเคแหละประสบความสำเร็จนะครับในทริปนี้นะครับผมก็สนุกสนานกันไปนะครับกับปลาอินทรี8ตัวแต่ว่าหลุดขาดแต่ค่อนข้างเยอะนะก็คือพี่เคน3นี่1 2นะมีล้ออีกก็ขาดไปอีกเหมือนกันนะครับแต่ส่วนตัวผมไม่ขาดนะครับไม่ขาดไม่ติดเลยนะครับใช้เหยื่อตัวเดียวจบเลยครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับกับเหยื่อ Wingman นะครับ Kingfisher นะครับผมก็มีขายแล้วนะครับที่ร้านทักเพจได้นะครับผมทุกคนเจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ